โอ้สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับยายนกร้องครับ สวัสดีครับผมคุณยาย
ว่าจะมาลาสวัสดี
ลาอันนี้จะภาพเข้ามาเลยบ่
เจ้าภาพมาเลย
เจจันเพน โอ้นี่เพิ่นมาไกลนะโซ อ๋อสองแปด เลขทะเบียนรถนะครับนะสองแปดเก้าสาม ครับว่า มา ไหว้หลวงปู่ที่กระท่อมร่มโพร่มไทรแล้วก็ได้จุดธูปด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
จุดขอเจ้าภาพก็จุดขอ
จุด จะภาพจุดโคเองบ่
จุดขอปู่
อืม
เพราะเขาว่ามองไปตรงไหนเขามองเห็นตรงนี้นี่เขาว่า เลยถามมาเลขอะไรหนู เขาว่าเก้าศูนย์ว่าเขามองเห็นตรงนี้
ตรงไหนเขาศูนย์ไม่รู้หรอ
เขามองเห็นเขาเองน่ะ
อืม
แล้วก็ก็มองเห็นในแตงโมอีกแล้วไม่รู้ตรงไหนเขาชี้บอก
เข้ามาเห็นเลขอะไรเก้าศูนย์อีก
เขาว่าตัวเดียวกันกับที่เขามองเห็นตรงนู้น
อืมแล้วก็จุดธูป
อันนี้ก็ไม่เข้าใจ
จุดธูปได้อะไรเนี่ย
ทีนี้เขาก็จุดธูปขอปู่
อืม
เขาก็บอกว่า ข้างบนออกเลขหกแล้วข้างล่างให้เป็นเลขศูนย์แต่มาเป็นเลขเก้าไง
อืมเลขอะไร
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
เขาบอกเอาแต่หัวมันก็ได้คุณยายเขาว่าเอาแต่หัว เอาแต่หัวเลขเก้าน่ะ
อืม อืมก็เป็นศูนย์
หรือไม่เอาแต่หัวเลขหกเขาว่างี้
อ๋อก็จะเป็น
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์อืม
เขาอาจจะฝันนั่นแหละถึงกับพูดอย่างนั้นเนาะ
โอ้นี่ มาเองเลยแล้วยายฝันหรือยังอ่ะ
โอ้ยยายฝันก็
อืม
เลขมันออกแล้วเมื่อวานนี่
ออกอะไร
ออกฮานอยแล้ว
เอามันก็เลขใหญ่ยังไม่ออก
ออกแล้วลูกสาวก็ซื้อถูกสิบบาท
โอ้โห
บอกลูกให้ซื้อตัวละห้าสิบ
เลขอะไรอ่ะอันนี้ก็มีปัจจัยมาถวายปู่ด้วยค่อยไปนับดูอีกทีหนึ่งว่าเท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
เท่าไหร่แล้วพอประมาณ
ยังไม่ได้นับเลย
ยังไม่ได้นับเดี๋ยวค่อยไปนับดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเอาเลขความฝันก่อน
ยังไม่ได้นับ
ฝันว่า
ฝันว่าปู่ ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัวปู่แล้วเนาะ
อืม
ได้ยินแต่เสียงก็บอก ก็มันปวดขาแรงนะก็นอนไม่ค่อยหลับ
จ้ะ
ไปหลับชั่วโมงหนึ่งมั้งหลับแล้วก็ ประมาณตีสามแหละฝันว่าปู่ไปตะโกนบอกว่า เวลาปู่บอกไม่รู้จะเอาว่า นี่ปู่บอกเอาให้ได้นะเลยถามตอบมาว่าว่าไม่ได้ยินไม่ไม่ได้เห็นตัวปู่เนาะ เห็นแต่เสียงได้ยินแต่เสียง
จ้ะ
ก็เลยปู่ก็บอกว่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
แล้วให้รู้จักเอาเพราะว่าให้รู้จักเอา ก็ตื่นตื่นพอดีลูกสาวว่าแม่ไม่สบายเข้ามาเมื่อวาน เขาจะเอาแม่ไปฉีดยาไปหาหมอ ก็เลยเล่าให้ลูกฟัง ไปหนูเองซื้อไอ้ เลขไอ้อะไรเลขต่างประเทศให้แม่หน่อยสิตัวละห้าสิบบาท ลูกเขาไม่เชื่อก็ซื้อให้ตัวละสิบบาท
ว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
เขาก็ซื้อกลับก็ว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเขาโทรมาบอกแม่หนูไม่เชื่อแม่ได้สิบบาท
โอ
ก็แค่นั้นฝันแค่นั้น
้ อืม
ก็ลูกเขาก็ เขาจะเชื่ออะไรเนาะความฝัน
จ้ะ
ก็คนเขาไม่ค่อยเล่นด้วยแหละ
ไม่ค่อยเล่นเนาะ
นะ ก็ยังดีก็ซื้อสิบบาทเดี๋ยวหนูจะส่งไปให้แม่ไปหาหมอเขาว่า หมอไม่ต้องส่งมาหรอกสิบบาท เลขเลขต่างประเทศมันได้เยอะนะแม่กว่าแม่ไม่เอาหรอกเอาเถอะว่างี้
อืม
ไปซ่อมรถซ่อมอะไรไปเขาว่ารถเขาเสียด้วย
แล้วนกร้องมีไหมงวดนี้มีนกร้องบอกไหม
นกมันมาตัวเองก็อยู่แต่ บ้านดองไงก็เลยไม่ได้คุยกับนกเลยยังไม่ได้คุยกับนก
ยังไม่ได้คุยกันเลยกับนก
ยังเลย
อืม
แต่ปู่เจ้าของบ้านที่เขาออกทะเบียนรถเขาอ่ะ
จ้ะ
ถ้า คนรู้จักเอาได้สามตัวเลยนะนั่นน่ะ
โอ้
ดีเจ้าแกถูกแกไม่เคยถูกหวยแกถูกเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทแกเอาแต่สองตัวนะศูนย์ห้า
ศูนย์ห้างวดที่ที่แล้ว
ศูนย์ห้าห้าศูนย์งวดที่แล้ว
แต่งวดงวดนี้ก็ได้ยัง
งวดงวดนี้แกบอกว่าแก แกยังไม่พูดหรอกแกบอกว่าให้ทางนี้น่ะไป คืนนี้แกจะไปเอาแกไปเห็นรูพญาบึ้งแกบอกว่าคืนนี้วันพระแกจะให้ไปเอาเลขใน
พญาบึ้ง
พญาบึ้งก่อน ค่อยพูดอะไรออกมาเขาว่าแกก็ยังไม่พูดอะไร
อ๋อ วันพระ อืมอืมอืม
เขาให้เอาคืนนี้
วันพระอ๋อโอเค
นะคนแกไม่ได้สนใจอะไรนะ
ก็ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ฝัน
ก็ฝันแค่นี้ฝัน
เสียงหลวงปู่หลวงปู่บอกเสียงหลวงปู่ที่บอก
ก็เสียงปู่นะไม่มีใครหรอกถ้าไปบอกก็มีแต่ปู่แหละ ถึงจะเสียงเป็นแบบไหนก็ คิดกับปู่แหละ
บอกยังไงบอก
ก็ไม่มีใครหรอก มีแต่ปู่แหละ
บอกแบบชัดไหมเสียงชัดไหม
ชัดอยู่พูดว่า เวลาปู่บอกอะไรเนี่ยไม่รู้จักเอาว่าไม่รู้จักตัดไม่รู้จักเอา
อืม
ทีนี้ ก็เลยบอกแล้ว เอาแบบไหนก็เอาไม่ได้เนาะปู่ว่าไง ก็บอกงวดนี้ปู่ได้อะไรพูดงี้ ปู่ก็เลยตะโกนว่าเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ตื่นมาก็
เจ็ดสุ
หาปากกาอะไรเขียนเอาไว้คนลืม
เขียนไว้เลย
เขียนเขียนเสร็จแล้วลูกสาวมาเมื่อวานก็บอกเขา ก็ไปออกต่างประเทศแล้วได้ได้แล้ว
อืม ออกต่างประเทศก็อาจจะเป็น ก็ไม่แน่เนาะอาจจะเอางวดนั้นอีกก็ได้
ปู่ไป ก็ไอ้นี่ก็ไม่รู้เนาะไม่รู้มันจะออกอะไร
ครับ
ก็ตกแต่ เลข เจ้าภาพนั่นแหละสวย เขามองเห็นในบ่อ
ประมงเห็นในโบด้วย
เขาเห็นมองเห็นในบ่อแต่เขาบอกว่าให้ ให้ ยูทูบ มาก่อน เขาคอยอยู่
อืม
<laughs> ไปถามเขาสิ
เดี๋ยวค่อยไปถามแต่ว่าตอนนี้เอาเลขของคุณยายก่อน
ก็แค่นี้แหละ
เลขหลวงปู่สวง อะไรนะ
เจ็ดศ
เจ็ดูศูนย์
นย์เจ็ดห้า
เจ็ดศูนย์กับหนึ่งศูนย์ได้ก็เจ็ดห้าเจ็ด
แต่ปู่ปู่เขาบอกว่าให้รู้จักเอา
เจ็ดห้ากับหนึ่งห้าได้อ๋ออาจจะเป็นให้รู้จักเอา
เวลาปู่ให้น่ะ ให้รู้จักเอา
ก็อาจจะเป็นหนึ่งห้าก็ได้เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะอืม ก็มีโอกาส
บอกบอกแค่นี้แหละปู่พูดแค่นี้ก็ตื่น
จากภาพก็มาถึงเมื่อสักครู่นี้
ถึงนานแล้ว
อู้มาเร็วแต่ครับเร็วแต่
พอดีวันนี้ไปไปวัดเสร็จแล้วก็มาประชุมพอดีลูกเขยกับแม่ดองเขาทำนึ่งปลา คิดยังไงอ่ะหิ้วมานี่หมดเลยพอดีเจ้าภาพมาถึงบอกหิวข้าว
อืม พอดีเลย
พอดีเลย
โอ้โห
โอ้ยไม่รู้จิตใจอะไรก็อัด คิดจะเอามาอย่างเดียวอ่ะเลยแม่ดองบอกอ้าวยายหิ้วไปนู้นเลยบอก
อืม
หิ้วไปกินตำหนักปู่เดี๋ยวมณีมาได้กินด้วยกันวางงี้คิดถึงมณีพอมาถึงปู่เขาบอกว่ามณีไม่ได้มาหรอก
อืม
ยายเขาว่า
ไม่ค่อยสบาย
เป็นอะไรเขาว่าลูกไม่ค่อยสบายโอ้
ลูก
ยอะไรยาย
อยู่โรงพยาบาลบอกทีมงาน
อืม
<laughs> ไปสบายหลายคน
ยาย ยายก็ปวดขาไม่สบายไอ้ลูกหลานก็เป็นอีกว่าทิศพันธ์ก็ลูก
อืม
ไม่สบายนอนอยู่สีขอเอ้า ทำไมเป็นแบบนี้วะ
ดีขึ้นแล้ว ตอนนี้ดีแล้วไป อยู่บ้านแล้วตอนนี้ <laughs> ก็นอนอยู่นี่แหละเมื่อคืนนี่ซีคอกับทีมงาน
เป็นเป็นไข้แบบไหน
ก็เป็นอะไรนะไข้เลือดออกแต่ไม่เยอะนะเชื้อไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อ
รักษาก็หาย
รักษาทันนะส
อืม
ิ ถ้าไว้นานก็ไม่แน่นะ
ครับตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็เลย
ดีแล้ว
ไม่ได้มาหาปู่ <laughs> เงียบหมดเลยโอ้ ก็โอเคเลขตามนี้เนาะฝัน คุณยายไม่น่า
ก็ไม่รู้อะไรแล้วแต่ เอฟ ซี พิจารณาดู
หนึ่งห้า เจ็ดห้า
ปู่ก็ว่าให้รู้จักเอาไม่รู้ว่าเอาแบบไหนตึ๊บเลยแหละ
รู้จักเอาแบบไหนเนาะแบบนี้รู้จักเอา
ยังลูกสาวมันก็ซื้อตรงๆอ่ะดิยังได้สิบบาท
โอ้ได้ทุนแล้ว
เพราะว่าแม่ให้ซื้อตัวละห้าสิบหนูไม่กล้าซื้อว่ะ
อืม
หนูซื้อสิบบาทก็ว่าแล้วถูกไหมลูกถูก
อันนี้ก็มี เจ้าภาพเขาช่วยตลอดเลยเนาะถูกเลขตลอด
เขาว่าเขา กับข้าวรายวันเขาน่ะได้ทุกวัน
ได้ทุกวันเลย
เขาบอกตรงๆเลยเขาไม่ได้ปิดเขาพูดตรงนี้แหละ เขาบอกหนูได้ทุกวันนะยายว่าได้ทีละสามสิบทีละ ห้าสิบเขาว่างี้ สามตัวบ้างสองตัวบ้างว่า
ยายนกมาแล้วนะ
เขามองเห็นอะไรก็เป็นตัวเลขหมด นกมาร้องแบบนี้ไม่รู้เรื่องอะไร
อืม อืมอันนี้ก็เอามาถวายปู่แต่ไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยนับดูยอดอีกทีหนึ่ง
ขอให้เลยนับที่
อันนี้ก็ข้าวหลามอีกเนาะเอามา
จ้ะแต่ง
เลขก็นี่เนาะเลขอะไรนะยาย ไม่ชัดในกล้องนะ
ห้า เอ้ยหกห้าเก้า
หกห้าเก้า อันนี้ก็นับข้าวหลามนะยายนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าบ่
เก้า นี่ก็เก้า เก้า
เก้าศูนย์ เนี่ย
เนี่ยเจ้าภาพเขาก็
เขา อืม
จ้องเลขเก้าศูนย์นี่แหละ
ก็ข้าวหลาม
ตั้งแต่มาถึงแล้วเขาบอกเขาฝัน
อืมข้าวหลามเก้า
แตงโมกลมกลมศูนย์
ศูนย์กลมกลมศูนย์ แต่อันนี้ ถ้าตีเป็นหนึ่งเก้าศูนย์เพราะข้าวหลามมันยาวๆ โอ้
เหมือนเหมือนเจ้าภาพเลยเจ้าภาพมองไหมตรงไหนเห็นเลขหมดเต็มนี่เลย
ข้าวหลามยาวๆ โอ้ยนี่ ก็ข้าวหลามยาวๆก็หนึ่ง เก้าก็เก้าแตงโมกลมๆก็ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์เนาะ อืม สวยงามสวยงามเนาะ อ๋อสาธุสาธุนี่จะมาลาปัจจัยไปให้ปูไว้สร้างเนาะอีกเนาะ จ้ะอ่ะโอเคเนาะยายเนาะต้องขอบคุณคุณยายมากเด้อคุณยายน้องทองใน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะ
จ้ะ
ท่านไม่ค่อยสบายแต่สายบุญมีเซนส์นะครับหลวงปู่มาบอกเลขบ่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไป รับยอดไปกันทางโน้นเนาะจ้ะสาธุสาธุ